ฟังแล้วดี
ไซน์ พอดแคสต์
สวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์นะครับ
อยู่กับผมดิวนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับเบลและเอกเหมือนเดิม สำหรับใครที่หลงเข้ามาฟังกดเข้ามาฟังโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ให้เอกแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
โอเคครับ ผมชื่อเอกนะครับผม ทำงานเป็น ทรี ดี Layout Artist กับงาน Animation ครับผม
โอเค ก็คือคร่าวๆก็คือเอกทำอยู่ในวงการ animation
อ่า
ส่วนวันนี้เบลเป็นแขกรับเชิญในฐานะผู้ถามอย่างเดียว
เป็นชาวบ้านทั่วไป
เป็นชาวบ้าน
อ่าถ้าเป็นในหนังก็เป็นชาวบ้านที่พันธมิตรภาคและเสียงแบบหลงๆเข้ามา
อืมอยากรู้อยากเห็นเงี้ย
<laughs> โอเค วันนี้เรามากับหัวข้อที่อาจจะต่อเนื่องกับคราวที่แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ฟังคราวที่แล้วก็ไปย้อนฟังดูได้นะ คราวนี้มาในหัวข้อที่ลงลึกไปอีก step หนึ่ง ก็คือ Cameraman หรือเอกกี้ของเรา หรือตำแหน่งอะไรนะ
Layout Artist จ้ะ
เขาเป็นใครมีหน้าที่อะไรในสายงานของ animation
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า จะได้ไม่ยาว เพราะว่า อี พี ที่แล้วโคตรยาว
อี พี นี้ก็อาจจะยาวเหมือนเดิม
อ่ะโอเค ได้ได้เอาที่มึงสะดวก
ถึงเช้าเลย
เดี๋ยวเล่น อาร์ โอ วี เลยกันปะล่ะ
<laughs>
เอาดิได้ดิ
โอเค ตำแหน่งมึงทำอะไรนะ
ก็
ตำแหน่งมึงคืออะไรก่อนดีวะ
ถ้าจะบอกว่าเป็นเป็นคนที่ทำงานเป็น cameraman สำหรับวงการ animation ก็ได้
ถ้าเป็นในกองถ่ายก็คือคนที่ถือกล้องปะ
คนที่ถือกล้องแต่บวกคนกำกับภาพด้วย
อ๋อ
อ่า เป็นคนที่จัดคิวแสดงอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็จัดองค์ประกอบภาพ
อืม
อืม ประมาณนั้น ก็น่าจะเพียงพอต่อความเข้าใจนะในเบื้องต้น
ที่เอกพูดมานี่คือในคอมพิวเตอร์นะ ไม่ใช่คนถือกล้องจริงๆ
ใช่ใช่
หน้าที่ของมันก็คือการออกแบบมุมกล้องถูกปะที่กูเข้าใจจากที่มึงพูดมา
ใช่ออกแบบมุมกล้องก็เป็นเรื่องหนึ่งคือออกแบบมุมกล้องถ้าพูดทั้งหมดนะสิ่งที่เราต้องทำก็มีออกแบบมุมกล้องจัด composition จัดองค์ประกอบภาพซึ่งมันก็หมายถึงจัดวางตัวละครว่าจะเอาไว้ตรงนี้เอาของฉากหลังชิ้นนั้นชิ้นนั้นไว้ตรงนั้นตรงนี้ด้วยก็คือจัดจัดองค์ประกอบภาพ แล้วก็ดูในเรื่องของ การเคลื่อนกล้องการเคลื่อนไหวของกล้อง ให้มันสามารถสื่อสาร เนื้อหาและก็อารมณ์ให้คนดูได้อย่างตรงตามเนื้อหาที่คนทำหนังต้องการ จัดเรื่องคิวด้วยใครมาก่อนมาหลัง layout ก็เป็นคนทำเหมือนกัน วางแผนคร่าวๆประมาณนี้แต่ถ้าถ้างานหนังมันจะมีในเรื่องของ
อือฮึ
มันเป็นศาสตร์กับศิลป์ ที่ลงลึกไปอีกระดับหนึ่งเหมือนกันอย่างเช่นกล้องมุมเงยที่ให้ความรู้สึกว่าตัวละครที่เรากำลังถ่ายเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่
อ
ดูเหนือืกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
ม
อืม
อ่า หรือว่ามุมกล้องที่หน้าตรงตัวละคร ให้ความรู้สึกที่ Impact กับคนดูมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องพวกนี้ด้วย อืม
อ๋อ
อยากรู้ว่า
อืม
พอแบบฟังแล้วอยากรู้ว่าทำไมต้องมีหน้าที่ layout ความสำคัญมันมันคืออะไรหน้าที่เนี้ย
เออกูเสริมคำถามของดิวคือมันต่างจาก
อืม
animator ยังไง
อืมที่มาและความสำคัญของทีม Layout สินะอ่าโอเคความสำคัญของทีม Layout เหรอหน้าที่ทีม Layout จริงๆถ้าอย่างปะไอไอเมืองไทยบ้านเราวงการเนี้ยสมัยก่อนนะมันก็ไม่มีทีม Layout นะก็ใช้ Animator อยู่แหละจัดกล้องจัดอะไร อ่าไม่มีทีม Layout หรอก Layout มันเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศ ทีหลังจริงๆไอ้ทุกอย่างก็มาจากต่างประเทศแหละแต่ก็ไอไอเดียเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีมาแต่แรกในบ้านเรา ในเมื่อการทำ animation หน้าที่ Layout เนี่ยมันเป็นเรื่องของการ สื่อสารด้วยการทำงานเกี่ยวกับมุมกล้องเกี่ยวกับภาพซึ่งมันใช้ความรู้ที่ค่อนข้างจะลึกอยู่ส่วน Animator ก็จะไปอยู่กับการ acting การแสดงของตัวละครทั้งหลายประมาณนี้หรือว่ากูจะแก้คำพูดใหม่ดีวะไอ้เชี่ยกูเคย
<laughs> โจ๊กดีว่ะกูชอบ
เบลเข้าใจปะเบลเข้าใจปะต้องถามเบล
ก็เข้าใจคือเราเราจับทั้งประโยคไม่ได้แต่จับเป็นแบบ keyword ได้อยู่
อ่า
เออไม่มีปัญหาไอ้ตรงเนี้ยใครมาถามกูก็อธิบายยากทุกทีเลย
กูว่าเบลเข้าใจจับ keyword แล้วเข้าใจคนฟังก็น่าจะเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจอ่ะ กดย้อนหลังไปแล้วฟังมันใหม่จนกว่าจะเข้าใจ
อ่ะเออเออก็ได้นะ
เออ
ก็ได้
กูว่าน่าจะเข้าใจอ่ะ
เออ
เราจะได้ไม่ย้ำคิดย้ำทำนะ
เหรอ
อ่าอธิบายงี้ว่าคือการ ทำหนังอ่ะมันจะมีเรื่องของ photography cinematography ด้วยอ่ามันคืออะไรมันคือ
อ่า
การเล่าเรื่องด้วยภาพนั่นเองอ่าว่าเราอยากบรรยายว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้แบบนี้เราควรจะใช้มุมกล้องแบบไหนเคลื่อนกล้องแบบไหน จัดวางสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้ในภาพตรงไหนบ้าง เพื่อให้ภาพมันสื่อสารเนื้อหาออกมาอย่างเงี้ยให้คนดูรู้สึกได้รับรู้ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องของ cinematography photography ฉะนั้นจะเห็นว่ามันเป็นศาสตร์ความรู้อีกแขนงหนึ่งเหมือนกัน นอกจากการเอากล้องไปวางให้มันถ่ายให้เห็นตัวละครเฉยๆอ่าเห็นไหมมันมี ความลึกมากกว่านั้น ฉะนั้น คนที่ทำ layout ก็จะมาเป็น specialize ตรงนี้ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ Animator ก็ไป ดูในเรื่องของ acting ตัวละคร แล้วก็ความสวยงามของการเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้ไป อืมประมาณนี้
อืมโอเคเอกได้พูดถึงที่มาหน้าที่รายละเอียดแล้วก็เออความสำคัญของ Layout เนอะ
เราเข้าใจแหละว่ามันอธิบายยากอะ
มันเออมันค่อนข้างอธิบายยากอยู่นะ
เรา เคยพ่อแม่เคยถามไหมว่าลูกทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราเราตอบเขาไปว่ายังไงอ่ะ
โอ้ย จบเลยนะ
ก็บอกไปทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์จบ
อ๋อ
แค่นั้นเลย อ่าอาจจะ
ก็ต้องซ่อมคอมได้ใช่ไหมความเข้าใจเขาก็คือต้องซ่อมคอมได้
เออ
เออ
เออจริงๆมันตอบยากเหมือนกันนะในใน
อืม
gen ของเราที่ทำงานแบบนี้กับรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ที่เขาไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อนในในรุ่นของเขาอะ
อืม
แต่พูดพูดให้มันจบก็คือทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะ
ใช่ใช่ อ่าถ้าให้เจาะลงไปอีกนิดนึงก็ทำงาน animation ทำการ์ตูน
แล้วพอพูดไปเรื่อยๆเว้ยเขาจะไม่เข้าใจแล้วเขาก็จะเบื่อเองเว้ย
เออ
แล้วเขาก็จะไม่ถามเราโอเคอันเนี้ยที่มึงอธิบายมากูเข้าใจคนฟังลองตั้งใจฟังดูน่าจะเข้าใจแต่กูว่าเวลาที่มึงต้องคัดคนเข้าทำงานอะ
อืม อืม อือหือ
มึงเลือกคนแบบไหนเข้ามาทำงานวะมันดูมีทักษะในหลายๆเรื่องในการ ทำงาน
อืม
layout อะมันต้องมี sense ถูกไหม sense ในอย่างหนึ่ง
ที่ดูเรื่องพวกนี้ก็คือดูจาก portfolio แหละเรื่องของวงการเนี้ยเวลาเราจะไปสมัครงานที่ไหนอะเราก็ต้องส่ง port ไปใช่ป่ะส่งผลงานคราวเนี้ยคนที่รับสัมภาษณ์ก็ดูผลงานพวกนี้แหละ แล้วก็ดูว่าเออ sense ในการ ในเรื่องของพวกเนี้ยมีแค่ไหน ก็เรื่องหนึ่งนะแต่ว่าการจะรับเข้ามาทำงาน
อืม
ก็จะต้องพูดคุยเรื่องของทัศนคติในการทำงานว่าเป็นคนที่
คุยเรื่องการเมืองวะ
ไม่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  ไม่ส่วนตัวกูไม่นะแต่คนอื่นไม่รู้
<laughs>
<laughs> เอออาจจะมี
เข้าใจเข้าใจในเรื่องทัศนคตินะ
เออเอออดหลับอดนอนได้ไหมเนี่ย
เออ
มันก็ไม่เชิงเรื่องนั้นนะจริงๆ attitude ในการทำงานใช่ว่า
ให้ที่จุดที่ดีในการทำงาน
อ่าว่าเจอปัญหาแล้วพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาหรือเปล่าหรือว่าเจอปัญหาแล้วแม่งชอบบ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูเรื่องพวกนี้ด้วยตอนสัมภาษณ์
อันนี้นอกเรื่องนิดนึงใน portfolio หรือในเรซูเม่อะ
อือฮึ
กราฟพลังอ่ะไม่ต้องส่งมาแล้วนะ
เออ
กราฟพลังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันวัดกับใครไม่ได้เลยมันวัดยาก
<laughs>
กูไม่รู้ไงว่า scale max หนึ่งร้อยของมึงอะคืออะไร
บางคนแม่งมาสิบขีดบางคนแม่งมายี่สิบขีดมึงจะไปเทียบสองคนนี้ยังไงอะ
เออ
ใครเก่งกว่าอย่างนี้เหรอเออซึ่งมันแบบใน nonsense มากๆในในการเขียน
เออ
เขียนมาว่าได้โปรแกรมอะไรพอแล้วไม่ต้องแบบใส่กราฟพลังมา
เออ เฮ้ยแต่เรื่องนี้นี่ก็ตอนสมัยเรียนกูมาทำเรซูเม่กูก็ทำเหมือนกันนะขีดพลังเนี่ย
<laughs>
<laughs> แม่งไม่รู้ไง
พยายามจะช่วยพูดเพื่อใครที่ผ่านมาฟังก็เออมันไม่ได้ช่วยอะไรไงเออ
เออไม่จำเป็นต้องทำหรอก
อยากให้เข้าใจว่าแบบไม่จำเป็นต้องทำโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อจากที่มึงพูดไปอ่ะมันมีเครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้โปรแกรมอะไรบ้าง
อืม อืม
ที่ใช้ในการทำงาน
ก็เราทำ layout อ่ะเราก็อยู่กับเริ่มทำงานเป็น production แล้วอยู่กับพวกฉาก ทรี ดี อะไรพวกนี้แล้วก็คือโปรแกรมที่ทำก็คือมายา
อืม
อ่าจริงๆมันแล้วแต่ออฟฟิศด้วยนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือใช้มายาเนี่ยแหละอืมก็คือเป็นมายาก็เป็นโปรแกรม
อืม
ทรี ดี ที่ ก็ใช้กันอย่างแพร่หลาย Layout อันนี้
ถ้าเขาไม่ใช้มายาเขาจะใช้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จริงเออ
โอเคโอเค ไม่เป็นไร
จริงๆโปรเอโปรแกรมที่ทำงานเกี่ยวกับ ทรี ดี อะไรพวกเนี้ยมันก็มีอาจจะ Blender อย่างนี้ก็มี ทรี ดี เอส Max ทรี ดี Max ก็มี อ่าบางคน
อืม
Cinema โฟร์
อาจจะแก่ๆก็อาจจะรู้จัก
ดี
Lightwave อะไรงี้อ่า Cinema โฟร์ ดี ก็มี
อืม
แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วถ้าจะจะไปสมัครงานที่ไหนก็ตามส่วนใหญ่ก็ใช้มายา
ไม่อยากเป็นสากล
ใช่
แล้วถ้าไม่ใช้มายาแต่แบบโอเค เอ่องานงานโอเคพอสมควรอะไรเงี้ยรับพิจารณาไหม
อันนี้กูตอบแทนเลยก็ได้กูว่าอยู่ที่ทัศนคติในการทำงาน
อืม
ก็ด้วย
ถ้าเป็นทัศนคติที่ดีกูว่าเขาพร้อมที่จะเรียนรู้พื้นฐานนะมันส่วนหนึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันเครื่องมือก็ส่วนหนึ่งเขาแค่มาเรียนเครื่องมือกูว่ามันไม่
อืมอืม
อืม
ไม่น่ายากสำหรับคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม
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 ก็อาจจะใช่
มายานี่เหมือนเหมือนไม่ใช่ชื่อโปรแกรมอะเหมือนเป็นชื่อวงการอะ
มายาไง
วงการมายา
ดูสร้างภาพไหม
เผ่ามายาอะไรอย่างงี้ป่ะคิดว่าอันนี้นอกเรื่องนิดนึงให้เดานะเขาเอามาจากชื่อเผ่ามายาแหละ
เอาจริงเหรอ
เดานะเดาจากไอไอคอนโปรแกรมมายาสมัยก่อนอ่ะ
อ๋อ
เออไอคอนมันคล้ายๆนกมังกรอะไรพวกเนี้ยก็เลยเดา
ถ้างั้น concept มันก็ดูเท่ดีนะกว่ามันจะเป็นโปรแกรมอ่ะ
ๆอืม แต่คราวเนี้ย
เอาเท่เฉยเลย
แต่คราวเนี้ยไอเรื่องที่ว่าใช้โปรแกรมเป็นไหมอะส่วนใหญ่ในวงการเนี้ยก็คือคนที่จะมาทำงานวงการเนี้ยก็คือจบมาจากสายงาน
<laughs>
animation นี้อยู่แล้วซึ่ง ไอพวกคณะที่เรียนสายเนี้ยเขาก็สอนมายาอยู่แล้วฉะนั้นมันไม่ค่อยเป็นปัญหาแต่ก็อาจจะมีคนทั่วไป ที่เฮ้ยสนใจงานด้านนี้แต่ไม่ใช้โปรแกรมมายาไม่เป็น อันนี้ก็ ถามว่าเขาจะรับไหมส่วนตัวแนะนำว่าให้ลองหาคอร์สเรียนมายาเบื้องต้นก่อนดีกว่า
ยากเหมือนกันนะ
ยาก
ถ้าจะไม่ตรงสายแล้วข้ามมา มันดูยากเหมือนกันเนาะ
ยากยาก
ยากมากเลยแหละ กูว่ายากมาก
ใช่
มันไม่เหมือนกับ graphic design ที่พวก commercial ทั่วๆไป
อืม
อันนี้มันดูเป็นศาสตร์ที่ลึก มันใช้ความรู้เยอะหลายๆด้าน
อืม คือ graphic design ทั่วไปอ่ะ
อืม
อันนี้พูดในมุมส่วนตัวนะ มันมันมีความใกล้เคียงกับการที่เราวาดลงบนกระดาษอ่ะมัน
อืม
make sense กับคนทั่วไปมากกว่าไงใช่ป่ะ
เออ
เออ
ใช่ ใช่ กูคิดว่าแบบนั้นนะ
เออแต่มายาแม่งเป็น ทรี ดี อ่ะ
มันไม่ใช่แค่ว่ามึงปั้นหรือว่าสร้างอะไรขึ้นมา แต่มันเป็นเรื่องราว มันมีเรื่องของการเล่าเรื่อง เรื่องของแบบ เรื่องของ compose เรื่องของสี เรื่องของแบบ เออ มันเยอะแยะไปหมดอะกูทำงานออกแบบกูยังคิดว่ามันยากเลย ถ้าจะไปทางนั้นอะเออ คนทั่วไป จริงๆไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ กูว่าก็ก็ทำได้ แต่แต่ก็ยากเหมือนกันอืมก็อย่างที่เอกแนะนำว่าให้ไปลองหาคอร์สมายา
อืม
มาเรียน
อืมเพราะมันเป็นโปรแกรมที่ <laughs> ไม่เรียนรู้ยาก
ดู อืม
แต่ว่า
อืม
นั่นแหละถ้าถ้าถ้าเรียนรู้เป็นใช้เครื่องมือเป็นก็ ถ้ามีมุมมอง vision อะไรเกี่ยวกับงานศิลป์พวกนี้ได้ก็ก็ดี รับสมัครได้เหมือนกันอืม
เออ มึงอยู่กับตำแหน่งนี้มากี่ปีแล้วนะ
ห้า
ประมาณ
ห้าปี
ห้าปี แสดงว่ามึงอยู่กับมาได้ห้าปี
ใช่
มันจะต้องมีจุดที่สนุกในหน้าที่ของมึง มีปะ
ก็มีนะ
ความสนุกของงานมึงคืออะไรวะ
อืม
โอ้ยตอบยากอ่ะ
นึกออกปะกูอะเป็น graphic designer ใช่ปะ
อืม
ความสนุกคือโจทย์ที่ได้มาแล้วกูตีโจทย์ในข้อจำกัดหรือทรัพยากรที่มีได้เออไอ้ที่อันนั้นนะกูฟินละ
อืม
อันนั้นคือคือความ happy ของของหน้าที่กูอะ
เออ
อืม
เข้าใจแต่ว่าคนบางอาชีพเขาก็ไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ใช่ไหมอย่างเช่นเธอจะไปถามตำรวจจราจรว่าพี่มีความสุขในอาชีพยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถ้าไม่มีก็คือบอกไม่มีไงแต่กูคิดว่าบางคนอ่ะมี
อ่าก็แค่อยากรู้เฉยๆใช่ไหมก็เลยถาม
เออแค่อยากรู้ว่ามีจุดไหนที่มึง happy กับงานของมึงหน้าที่ของมึง
ก็ก็สิ้นเดือนสิ้นเดือนแล้วก็ได้เงินไงนั่นแหละ
อืม
happy
เฮ้ยแรงบันดาลใจนี่ว่ะ
<laughs> อันนี้พูดพูดเล่นนะพูดเล่นนะไม่จริงจังนะนะ
ตัดนะ
ไม่ตัดไม่ตัดเอาลง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> โอเคอะความสุขของมึงจริงๆแบบเนื้อแท้ของเอกเลยอะ
อืมจริงๆแล้วไอ้ที่มึงพูดเมื่อกี้เนี้ยว่าเป็นการสนุกกับการตีโจทย์ความต้องการของลูกค้าออกมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคิดว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ visual พวกเนี้ยที่ต้องสื่อสารด้วยภาพอะมีกันทุกคนนะใช่ป่ะเออ
เออ เออมันเป็นจุดฟินเนาะ
เออใช่ งาน layout ก็เหมือนกันก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าลงไปเรื่องอื่นอีกเรื่องลง detail ก็สนุกกับการหาวิธีเล่าเรื่องหาวิธีหามุมกล้องใช่จริงๆมันก็ไม่เชิงว่าหาวิธีอะไรที่มันสดใหม่หรอกเพราะว่ามันก็มีดัฟมาจาก
แบบใหม่ๆปะ
animatic อยู่แล้วอย่างที่คุยกันก่อนหน้านี้ตอน
อ่าอ่าเข้าใจอยู่
อี พี ก่อนหน้าใช่ แต่ว่ามันก็อย่างน้อยก็มีโอกาสให้เราได้ใส่ไอเดียอะไรลงไปเพิ่มเติมบ้างเหมือนกัน อืมแต่ว่าใจความหลักๆมันก็นี่แหละสนุกกับการ
อืม
ตีความตีโจทย์แล้วก็สื่อสารให้มันเป็นภาพออกไป ให้ได้ให้สำเร็จ
มันคงเป็นความสุขของคนที่ทำงานออกแบบ
อืม
คล้ายๆกัน
นั่นแหละ คนเราชอบ puzzle
ดูหน้าดิวดิดิวดิวดูไม่มีความสุข
<laughs> ง่วงเหรอ
<laughs>
ปกติเป็นเวลานอนเป็นเวลานอนกูแล้วไง
ใครที่ฟังอยู่ไม่เห็นภาพผมจะอธิบายฟังตอนนี้ดิวมัน
เดี๋ยว
หาวตอนที่มันฟังไอเอก
เปล่าถึงเวลานอนกูแล้วไงจริงๆแล้วอ่ะ
เออ
เออ
ขอโทษนะเว้ยที่พูดที่พูดไม่สนุกอะขอโทษจริง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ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 
ๆเออ
โอเคแล้วกูอะเคยเห็นมึงสอนเขียนโค้ดใช่ไหมล่าสุดเนี้ย
อือหือ อืม
แล้วก่อนหน้าเนี้ยเคยเห็นมึงเขียนโค้ดด้วยงานของมึงอะต้องรู้โค้ดด้วยเหรอ
ไม่จำเป็น
เอ้าแล้วเขียนทำไมอะ
ก็เดี๋ยวอธิบายทีแล้วกันว่ากูมีความคิดแบบนี้เอางี้ดีกว่าอธิบายในเรื่องของตำแหน่งงานแล้วกัน ในแผนก layout อ่ะในทีม layout หรือแม้แต่แผนกอื่น มันก็จะมี artist ซึ่งกูเป็น artist แล้วมันก็จะมีตำแหน่งที่เมืองนอกเขามีกันนะนะบ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีก็คือเรื่อง technical director technical หรือ technician technical ใช่ technical director ก็คือ เป็นคนที่ดูเรื่องของเวลาเราทำงานกับคอมพิวเตอร์อะทำงานกับคอมอะ ไอ้ในตำแหน่งในแต่ละแผนกอะมันอาจจะมี technical director ก็คือเป็นคนที่ดูในเรื่องของส่วนของเทคนิค เทคนิคของโปรแกรมแต่ละโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็รวมไปถึง coding ด้วยส่วนกูอ่ะกูมีมุมมองว่าในเมื่อเราทำงานกับคอมอ่ะถ้าเราเขียนสคริปต์เขียนโปรแกรมได้แม้สักเล็กน้อยเพื่อสั่งให้คอมมันทำงานช่วยเราทำงานได้อะไรที่มันซ้ำๆอะไรที่มันเราช่วยให้มันทำได้อะมันก็สะดวกใช่ไหมล่ะ
อืม
จริงๆแล้วตอนกูเรียนมหาลัยอ่ะมันมีวิชาภาษาสี่ใช่ป่ะสี่พัดนั่นแหละกูเรียนไม่รู้เรื่องเลยกูได้ F กูก็รู้สึกว่าไม่ไม่เห็นจะเป็นเลยแต่คราวเนี้ยเวลามาทำงานอ่ะที่ออฟฟิศมันมีครั้งหนึ่งเขาให้ artist อ่ะไปเรียน Python ก็มีอาจารย์เป็นเพื่อนของเจ้าของออฟฟิศอ่ะเขามาสอนสอนแบบออนไลน์เลยอ่าก็เรียนแล้วเขาก็สอนแบบสอนเข้าใจง่ายอ่ะสอนดีสอนเข้าใจง่ายกูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มสนุกว่ะ
อืม อืม
ก็เอาจริงๆเวลาเขียนโปรแกรมอ่ะมันก็คือการแก้ปัญหาเหมือนกันนะแก้ puzzle เหมือนกันเออมันสนุกตรงนี้แหละมันเขียนยังไงให้ออกมาได้วะอยากได้แบบเนี้ยเขียนมาพอมันเป็นความสนุกก็เลยเฮ้ยเราก็เก็บเกี่ยวประโยชน์จากสนุกความสนุกนั้นได้ไงอยากจะเฮ้ยเราเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหานี้นั้นนี่นั้นในการทำงานของเราก็เลยกลายเป็นแบบนี้
อืม อืม
<laughs> กลายเป็นคนที่ artist ที่เขียนโปรแกรมได้
เออเข้าใจก็คือสรุปว่าเพื่อให้การทำงานง่ายขึ้น
อืม
ถูกไหมก็จะเป็นเป็น
ใช่
tool ที่ช่วยช่วยงานมึง
อืมอืมใช่
มีผลงานที่มึงชอบที่สุดปะไม่ใช่ผลงานมึงก็ได้แบบหนังเรื่องไหนฉากไหนที่ไอ้เหี้ยคิดได้ยังไงในในการทำงานอะ
อืมจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบดูหนังนะก็เป็นว่าไม่ได้ตอบไงดีผลงานที่ชอบเออจริงๆก็มีหลายอย่างนะเพราะว่าผลงานแต่ละอันมันก็มีจุดเด่นไม่เหมือนกันอ่ะเออนึกถึงไอ้นี่เลยที่ชอบชิ้นหนึ่งก็รู้สึกจะเป็น
เออ
teaser เกม The Witcher มั้ง The Witcher สาม
เออเห็นคนแชร์เยอะมากเลย
อืม เออนั่นแหละการใช้มุมกล้องที่แบบแปลกใหม่อ่ะคือ
ดีเลยใช่ไหม
ปกติเวลาเราทำงานในเอาพวกเนี้ยใน animation อ่ะอ่า <coughs> ไม่ใช่ทุกงานนะแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะพยายามทำให้การเคลื่อนไหวของกล้องมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมเหมือนคนถ่ายอะไรเงี้ยเออแต่ teaser เกมนั่นน่ะแม่งแบบกล้องแบบ
อืม
mechanic จ๋ามาเลยอ่ะแต่มันเท่มากเออก็
อ
มันเป็นืการ
ม
ใช้เทคนิคการเคลื่อนไหวของกล้องเพื่อสื่อ feeling สื่ออารมณ์ออกมาได้แปลกใหม่เหมือนกันอ่าอันนั้นก็ชอบเหมือนกันอืม
เออกูถามหน่อยดิเรื่อง Doctor Strange มั้งใน
อืม เฮ้ยอันนั้นอันนั้นก็ถือว่าโหดอยู่
ในฉากที่มันวิ่งในเมืองแล้วตึกมันพลิกไปพลิกมาอันนั้นน่ะกูชอบมากเลยมัน
อืม เอ้ยอย่าว่าแต่มึงเลยกูก็คิดไม่ถึง
<laughs> เออเอออันนั้นก็คือหน้าที่ของมึงด้วยป่ะในการสื่อสารมุมกล้องแบบนั้นออกมา
อื มอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าทาง
เขาคือตำแหน่งเดียวกับมึงถูกไหม
สตูเขาทำงานกันแบบไหนแต่เท่าเท่าที่ประสบการณ์เคยผ่านมานะทำงานอะก็ก็เป็นหน้าที่ของ Layout เหมือนกันอันที่จริงแล้วไอ้พูดถ้าพูดถึง Layout เนี่ย มันเป็นงานที่ทำเฉพาะในงาน
อืม
animation เฉยๆอ่าแต่ถ้าเป็นงานหนังอ่ะ เขาจะเรียกว่า pre-visual
อืม
pre-visualization
ชอบมากเลยคือความ smooth ที่มันเรียงช็อตต่อช็อตอ่ะเออมันดูแล้วไม่ขัดตาทั้งทั้งที่โคตรแบบโคตรเวอร์เลยอ่ะเออแต่เราอ่ะดูแล้วไหลลื่นไปกับ
อืม อืม อืม
ฉากต่อฉาก
อันนั้นแล้วก็เป็น
ซีนต่อซีนได้แบบ
ต้องใช้ศาสตร์ด้านการกำกับภาพ
เนี่ย
ซึ่ง layout ต้องมีไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ต้องมีนั่นแหละ
อืม แล้วแบบนี้มึงมี artist ใน ในในแบบที่มึงชอบป่ะมีในตำแหน่งเนี้ยมีป่ะ
หมายถึงอะไรคนนะนะ ไอดอลเหรอโอ้
ไอดอลเหรอ
ไอดอลเออไอดอลพจน์อานนท์ป่ะ
เดี๋ยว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 
อืม
หยอกหยอกหยอกอ่ะ
อื
หยอกหยอกอ่ะโอเคมีป่ะ
มถ้าพูดถึงไอดอลส่วนใหญ่จะเป็นผู้กำกับนะถ้าถามส่วนตัวคือจะชอบเป็นผู้กำกับที่มีวิธีการเล่าเรื่องที่
อืม
ชอบโนแลนอ่ะคริสโตเฟอร์โนแลนชอบ อืม คือเขาจะเป็นคนที่หาวิธีการเล่าเรื่องการลำดับภาพโดยไม่อ้างอิงกับเวลาเลย ตัดสลับมันอาจจะเป็นอดีตอาจจะเป็นปัจจุบันไม่สอดคล้องกันแต่แม่งดูเรารู้เรื่องอ่ะแม่งเจ๋งมากเออ
อ๋อ
อันนี้ก็ ใช่เป็นสไตล์
ดิวมีคำถามอะไรไหมเราอ่ะ นี่คือจะจบคลิปแล้วนะ
เข้าใจหมดทุกอย่างไม่มีคำถามเลย
ไม่มีไม่มีหรือไม่เข้าใจอะไรสักอย่างวะ
เฮ้ย
<laughs> ดิวมันง่วงแล้วมันเปิดพัดลมใส่ด้วย
ไม่อัดตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ววะไอ้เหี้ยถ้ามันจะง่วงเงี้ยฮะ
แขกรับเชิญของเรา ตอนบ่ายอ่ะห้องไอ้ดิวอ่ะมันมีเสียงนก
ไอ้เหี้ย
นกเสียงดังกว่าไอ้ดิวอ่ะจิ๊บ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 
ธรรมชาติไอ้เหี้ย
เสียงไอ้ดิวอ่ะเบากว่านกอีกอัดไปแล้วอ่ะเหมือนกูใส่เอฟเฟกต์อ่ะแต่จริงๆกูไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์มันเป็นห้องไอ้ดิว
โอ้โห เออ
โอเคแล้วสุดท้ายอยากให้เอกฝากถึงคนที่จะมาทำตำแหน่งนี้ต้องเตรียมตัวยังไงต้องเรียนอะไรต้องมีใจยังไงประมาณไหนอ่ะ
เอาจริงๆนะคือตอนเนี้ยไม่รู้ว่าคืออย่างสมัยกูอ่ะมันไม่มีความรู้เรื่องของ cinematography อะไรพวกนี้เรียนในห้องเรียนเลย สมัยกูเรียนนะนะเออคือจบมากูยังไม่รู้เลยว่ากูจะมาเป็น
อืม
layout คือจบมากูเป็น animator เพิ่งมารู้ว่ามันมีตำแหน่ง layout ก็ตอนเจ้าของออฟฟิศเขามาแนะนำอ่ะเฮ้ยทำงาน
อืม
layout ไหม เออเขาเห็นงานที่เราทำออกมาไงเขารู้สึกว่าเราเหมาะกับ layout มากกว่า
อ๋อ
ก็นั่นแหละก็เพิ่งจะมารู้จักตอนนั้นอ่ะเออไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไง
มึงยังลืมคำถามไปคำถามหนึ่งนะที่เบลจะถามก็คือทำงานณขนาดเนี้ยคุ้มค่าหรือเปล่า
ความคุ้มค่านี้มันแต่ละคนก็อาจจะ ไม่เท่ากันนะแต่สำหรับส่วนตัวกูนะกูก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มนะ ถ้าเราทำงานกับเราทำงานแล้วเราสนุกกับมันอะ ใช่ป่ะ
อืม
อย่างที่บอกอะความสนุกคืออะไรเราได้แก้ปัญหาเรา หาทาง ตีโจทย์ให้มันออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราสนุกกับมัน แล้วเงินก็ มีพอกินพอใช้จ่ายหนี้ได้ <laughs> ก็ก็คุ้มค่าแล้วก็สนุกแล้วล่ะโอเคแล้ว
อืมเออถามเพิ่มหน่อยดิ ในสายงานอย่าง animation อะมีโอทีไหมเพราะดูเหมือนมึงใช้ชีวิตที่ออฟฟิศมากกว่าที่บ้านด้วยซ้ำอะ
อืม จริงๆวงการเนี้ย ไม่มี มีก็มักจะเป็นวันหยุดชดเชยให้
เออกูก็ไม่มี
อันนั้นก็คือแฟร์แล้ว เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีด้วยเออ
อืมอืม
เนี่ยมีวันหยุดชดเชยให้โบนัสไม่มี
อืม
เหมือนกัน <laughs> ใช่
คนนั้นก็ไม่มีด้วย
แต่ว่าเวลามีการเขาเรียกว่าอะไรประเมินใช่ป่ะประเมินเงินเดือนอะขึ้นทีขึ้นเยอะนะขึ้นทีหลายพันเลยมันก็คิดว่ายังไงอะก็คงชดเชยกับไม่อืม ส่วนเรื่อง การ ทำงานแบบว่าโหมงานเยอะๆอะ อันนี้มันก็แล้วแต่ที่นะแต่ที่ที่กูทำตอนเนี้ยคือ เขาก็พยายามที่จะสโคปให้ทำงานวันละแปดชั่วโมงตามมาตรฐานเหมือนกัน น้อยมากที่มันจะต้องมีโอทีใช่ แหละมันก็ไม่ได้โหมถึงขนาดต้องนอนออฟฟิศบ่อยๆขนาดนั้นไม่ค่อยมีอะละเดี๋ยวนี้
ก็ทางบริษัทก็พยายามพัฒนาวิธีการทำงานเนาะเพราะว่า มันมันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับกับเขาแล้วก็กับคนที่ทำงานอ่ะ
อืม ใช่ไม่เป็นผลดีระยะยาว
มันก็บั่นทอนจิตใจกันอยู่อะนะมีคำถามอีกไหมใครมีคำถามไหม
มีอยากอยากรู้อยากรู้อีกข้อหนึ่ง อยากรู้อีกข้อหนึ่งคือปกติแล้วแบบผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกว่ากันอะ
ผู้ชาย
ผู้ชายเยอะกว่า
กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
ชายหญิงกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยคน
แปดสิบ แปดสิบ
โอ้ชายแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นผู้ชาย
เจ็ดสิบแปดสิบ ใช่ผู้หญิงน้อย
อ๋อ
ฉะนั้น เวลามีผู้หญิงเข้ามาสมัครเนี่ยมันจะเป็นความตื่นเต้นอย่างหนึ่งเลยนะ
เออ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยน้องผู้หญิงมีน้องผู้หญิงมาสมัครไปดูดิเฮ้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่แต่มันก็ไม่ใช่ความหื่นเลยนะมันก็แบบว่าเออก็อย่างนี้แหละ
เป็น
สีสันอืมถือว่า
สีสันในที่ทำงานเนาะ
อืม
ถือว่ามีอะไรสวยงามเข้ามาให้ชุ่มชื่นจิตใจ <laughs> ประมาณนั้น แต่ว่าเออแต่แต่ที่สังเกตคือหลังๆมานี้ก็มีผู้หญิงเข้ามาสมัครเยอะขึ้นนะ เออเริ่มมีผู้หญิงเข้ามาบ้าง
อืม ทำไมถึงผู้ชายเยอะกว่ามันมีมันมีอะไรมันมีอะไรเหตุผลที่มันเป็นนัยสำคัญไหม
นั่นน่ะสิ สงสัยเหมือนกัน เออทำไมผู้หญิงมันไม่ค่อยมาทำงานแนวนี้กันบ้าง
อืม
จาก
อืม
เหมือนจากที่
ทั้งทั้งทั้งที่
แต่ว่าถ้าพูด อืม
ทั้งทั้งที่โดยพื้นฐานแล้วอะผู้หญิงมีอารมณ์ร่วมมากกว่า
อ่า
แล้วก็ทำงานเซน
เนี่ยกำลัง
ละ
ซิทีฟหรือละเอียดกว่าเออ
ละเอียดกว่า
เออเนี่ยกำลังจะเพิ่งนึกขึ้นได้เลยว่า ถ้าพูดถึงทั้งวงการอ่ะไอ้ทั้งทั้ง animation ทั้งแผนก animation มันพูดยากอะแต่ว่าถ้าแยกเป็นแผนกแผนกไปอ่ะ แผนก concept art อ่ะ ผู้หญิงก็จะมีเยอะกว่าแผนกอื่นๆเหมือนกันนะ เออก็สังเกตอยู่เหมือนกัน อย่างแผนก Layout Animation อะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยมีผู้หญิง มันคงเป็นเรื่องของต้องใช้แรงงานแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
มันบอกยากเหมือนกันเนาะ
เออ
กึ่งกึ่งแรงงานอย่างนี้ด้วยหรือ
ใช่
อืม
เปล่า อืม
อันนี้ไม่แน่ใจไม่อยากฟันธงแต่ว่าเรื่องพวกเกี่ยวกับ
ยากเนาะยากยาก
concept art พวกงาน art พวกเนี้ยจะมีผู้หญิงอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็น่าจะเข้าทฤษฎีเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงซึมซับเรื่องของอารมณ์อะไรพวกนี้
กูกำลังคิดว่า
มากกว่า
ยุคเราอะเราอะโตมากับการ์ตูนผู้ชาย
อือหือ
ในในในรุ่น
ดิจิมอนอะไรเงี้ย
เออในรุ่นดิจิมอนในรุ่นโปเกมอนในซึบาสะ อะไรเงี้ยล้วนแต่มันเป็นแต่การ์ตูนผู้ชายอะในเมื่อก่อนมันจะเป็น
อืม
target แบบ กลุ่มผู้ชายแล้ว
อืม
ยุคเราอะเออเหมือนเป็นรุ่นแรกที่มีคอมพิวเตอร์กับ animation แล้วเราอะโตขึ้นมาเหมือนเราเป็นรุ่นแรกๆมันก็เลยดูมีผู้ชายเยอะกว่าปะ กูกูตีความ
อืม
แบบคร่าวๆ
ไม่นะกูก็ดูโดเรมีอยู่นะ
ประมาณนั้นแต่ว่าในในรุ่นหลังๆอะเหมือนแบบ
หรือ
กูก็ดูแม่มดน้อยโดเรมีอยู่นะ
มันน้อยไงอย่างเอออย่าง
ดูโดเรมีอ่ะ
เซเลอร์มูนก็
ที่นึงที่มึง
ไอ้เยเด
ดูนะ
นึกออกอะมีมีแค่โดเรมีเออมีกี่เรื่องเองแต่เรื่องผู้ชายอะคือแบบ
้
อืม
คือมันฉายเยอะกว่านะ
คือ
อืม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 
เราก็ถามคุณผู้ฟังเลยละกันว่าถ้าใครมีข้อมูลก็ฝากแชร์ด้วย
เออ
อืมอืมอยากรู้เหมือนกัน
จริงๆกูว่าเออใช่มันยากอยู่ไม่รู้ว่าใครทำ
เออ
หาข้อมูลหรือว่าวิจัยเรื่องนี้ไว้อะ
อืม
เออเออเออผู้ชมคนไหนมีข้อมูลอะไร
แต่ว่าหลังๆอะเหมือนแบบสัดส่วนมันพอๆกันนะ
เออมีความเห็นยังไงก็ลองเม้นต์กันดูว่าอยากเข้าไปอ่านเหมือนกัน
อืม
<laughs> อยากรู้เหมือนกันเออแต่ผู้หญิงอ่ะเข้ามาเป็น
ใช่
artist อ่ะก็อย่างว่ามันน้อยแหละแต่ว่า ถ้าถ้าเข้ามาเป็นโปรดิวเซอร์จะเยอะ โปรดิวเซอร์เป็นผู้หญิงสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อหมายถึงมี
อ๋
อ่า
skill ในการ
อ
manage เยอะกว่าผู้ชายถูกไหม
อืม
น่าจะด้วยคือคือผู้หญิงอ่ะ ก็คือเท่าที่เห็นอ่ะก็คือเรียนมาทางสายนี้เหมือนกันแหละสามารถใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์ทำอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันเรียนจบมาเหมือนกันไง แต่ก็ก็เห็นเข้ามาเป็นโปรดิวเซอร์กัน อืมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกว่าผู้หญิงจะเป็นเพศที่ ดีลอะไรแล้วมันง่ายกว่า
อืม
ใช่ไหมเออ
เอออันนี้เหมือนเขามีผลวิจัยมาแล้วอืม
อืม
อืม เหรอ
ประมาณนั้น
แล้ว สำหรับท่านที่กำลังสงสัยเหมือนกันอยู่ตอนนี้ว่ามีคนโสดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เออ ทำงานขนาดนี้หาแฟนได้ยังไง เอกบอกหาให้กูด้วย
ถามกูอะกู กูก็ไม่มีแฟนไอ้เหี้ยมาถามกู
กูว่าอาชีพอนิเม animation อ่ะในในกลุ่ม animation กับในกลุ่มของ Developer มีความคล้ายกันอยู่ที่มีจะมีแต่ดงผู้ชาย
อืมอืม
แล้วผู้หญิงก็จะน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 แต่ถ้าสมมติมาฝั่ง Marketing กูอยู่ฝั่ง Marketing Marketing คือไม่มีผู้ชาย มีแต่
อืม
มีแต่ผู้หญิงหมดเลย
มีผู้หญิงอืม
เออ อะไรเงี้ยมันเออมัน
อืม
น่าจะมีเหตุผลสนับสนุนอะไรพวกนี้อยู่ ยังไงก็ แชร์กันเข้ามาแล้วกันเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะสั้นๆ อืม
ก็สุดท้ายก็ฝากเอกฝากเอกขายตัวหน่อย
คุยไปเรื่อยๆไง
อ่าใครที่
ฮะขายตัวเลยเหรอ
สนใจเอก
ขายขายยังไงหมายถึงอะไร
สนใจเอก ติดต่อกันเข้ามานะครับ
<laughs>
ที่ inbox ของผมขอรูปหรือว่าวิดีโอ
เพิ่มเติมได้
ส่วนตัวของเอก นี่ก็อย่างกับรายการ Take Me Out อะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ยังไงก็ขอจบ อี พี นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันยังไงก็
โอเค
เอกได้ให้ข้อมูลครบถ้วนในตำแหน่ง Layout ที่เอกทำอยู่ขอบคุณทั้งดิวเอกแล้วก็เบล วันนี้เราอัดกันถึงเกือบห้าทุ่มแล้วก็ต้องขอตัวให้ดิวไปนอนก่อนเพราะดิวดิวตาแบบตาเชื่อมแล้วตอนเนี้ย โอเคยังไงก็ฝากติดตามกันที่
หวานฉ่ำแล้วอะตาตอนเนี้ย
YouTube แล้วก็ Spotify แล้วกด Subscribe ให้ด้วย นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ